สวัสดีช่วงเวลานะครับ สวัสดีครับผมปอมนะครับ ผม Ananmoney นะครับ ในช่องนะครับมีคนถามมาคุณศิรัตน์นะครับ ผมถามมาว่า พี่ครับรบกวนเกม Himo World หน่อยครับ เหมือนเขากำลังจะปล่อย NFT น่าเก็บไหมครับ น่าจะเป็นในเกมนี้แหละหน้าช่อง Text Delight ได้ ทำออกมานะฮะ ซึ่งผมบอกตรงว่าผมไม่ได้ดู ใช่ เราไม่ได้ไปกวนตีนเขานะครับ ถ้าเราดูจากสถานะนะครับ การเติบโตของ Address บอกว่าง่อยมากนะครับผม เพราะว่า เกมแนวนี้เนี่ย ถ้า Address มันน้อยๆนะฮะ มันจะรอดยากนะครับผม ระบบในการ Contract ก็คล้ายๆกันฮะ ไม่ได้มีอะไรมาก Dev เก็บไว้ประมาณนึง ที่เหลือก็เก็บไว้เพื่อจะเข้ากระดาน Exchange นะฮะ ปัจจุบันนี้ปริมาณการซื้อขายน้อย มูลค่าเบ็ดเสร็จค่อนข้างใช้ได้ 25ระดับราคา 0.05 ซื้อ NFT เราต้องแยกประเด็นก่อน เวลานี้ในคำถามที่ ครอบครัวของเราถามมาว่าปล่อย NFT น่าเก็บไหม เราไปดูหน่อยดิ เฮ้มันเกี่ยวกับ อะไรสักอย่างตรงนี้เปล่าวะ <laughs> Top Rank User มันไม่น่าเกี่ยวกับ Staking มา อ๋อ คือคุณมึงต้อง Staking กันก่อน คุณมึงนี่จะซื้อ NFT ได้ เอาก็ถือว่า เป็นเรื่องปกตินะฮะ gameplay ผมไม่ชอบเล่นเกมแนวนี้ว่ะ ผมเป็นคนเกลียดเกมแนว puzzle ที่เป็นแนวเนี้ย ที่ คล้ายๆ Candy Crush อ่ะ ผมเล่นไม่ผ่าน ผมเป็นคนที่ไม่ชอบเกมแนวนี้นะ ต้องบอกไว้ก่อน โดยส่วน แม่เจ้า เนี่ย ผมไม่ใช่คนแอนตี้นะฮะ ชาวเวียดนาม แต่ถ้าเป็นชาวเวียดนามทำเนี่ย ผมขอบาย เอ้ย ถามว่าเก็บ NFT คุ้มไหม เข้าไปดูดิ เฟสแรก 5,000 กล่องเฟสแรก 1,100 กล่อง เฟส2 3,900 กล่อง เราไปดูใน Twitter ดิ เช็ดเค คนติดตามเกม เยอะขนาดนี้เลยเนี่ย มีติดตามน้องคริปโตมอนด้วย เฮ้ย หรือว่าเราคริปโตมอนเราจะขายทิ้งไปดีวะเนี่ย เริ่มรู้สึกหวั่นหวั่น จอย INO อันนี้ส่วนนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะ ก็คือไอ้ตัวนี้แหละนะ INO one stake นะครับผม คือคุณ stake ไปจนถึงช่วงเวลาเนี้ยนะ แล้วคุณถึงจะสามารถที่จะ มีโอกาสไอ้นี่ได้นะครับผม มีโอกาสในการ โอ้ stake ก็ประมาณ800กว่า อุ้ย สบาย ถ้า stake ไปแค่ 500-600 นี่ก็สบายแล้ว ได้แน่ๆนะฮะ Reward box ROI ไม่น่าถึงว่ะ 200x อ่ะ ไม่น่าถึง8ดอล คือตัวเกมยังไม่ออกมานะครับ หลายคนอาจจะรู้ คือขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมเอียงหน้านะครับผมกำลังจะหลับแล้ว โอ้โห แต่แบ่ง contract ไปเยอะไปว่ะ กระเป๋าแม่งแบ่งซะพุนเลยอ่ะ แต่ก็โอเคอ่ะ มันแบ่งตามเนื้อในของมันนะครับ สำหรับเอาสรุปให้ฟังนะ ตอนนี้ผมยังมี stake ดีนะครับผม คือตอนนี้คุณ connect wallet แล้วก็คุณก็สามารถที่จะ stake มันได้นะครับ เพื่อที่จะใน full lock เนี่ย 10 วันเนี่ยนะครับ คุณจะสามารถที่จะซื้อ NFT เขาได้นะครับ ซึ่งผม หาราคาแม่งไม่เจอว่ะ ผมคงง่วงมากจนเกินไปจนผมหาราคาไม่เจอ <laughs> คือเราดูแต่ตรงนี้นะครับ ถ้า เปรียบเทียบไอเกมนี้กับไอเกม Bomb Crypto เนี่ย เกมนี้ภาษีดีกว่าว่ะ <laughs> คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า วิธีการในการเล่นน่ะ มันต้องใช้สมองในการเล่นนะ เมื่อคุณใช้สมองในการเล่นปุ๊บเนี่ย โอกาสในการที่คุณจะได้รับเงินเนี่ย มันจะยากขึ้นนะครับผม แล้ว เกมแนวที่ใช้สมองในแนวนี้คือต่อให้เป็นคนเวียดนามก็จริง แต่ถ้าเป็นเกมแนวใช้สมองในแนวนี้เนี่ย มันก็ต้องใช้ คือ ต้องใช้ประสบการณ์ในการเล่นพอสมควรนะครับ คือมันใช้บอทไม่ได้อะมัน auto bot ไม่ได้อะครับ แล้วที่ซื้อก็คือ Combat Deck นะ เหมือนจะไม่ได้ซื้อ NFT โดยตรงเปล่าวะ มันจะเป็น deck อะ คือเปิดมาปุ๊บแล้วมีไอตัวนี้ขึ้นมาได้เลย แต่ทีมแม่งเยอะว่ะ เราจะตัดเรื่องความเกลียดชังส่วนตัวเราทิ้งไป การที่ เขาเป็นชาวเวียดนามไม่ใช่ความผิดของเขา <laughs> เออ ถ้าเกมมันออกเป็นแนวนี้แล้วไม่มีบอทผมว่ามันจะเล่นได้ระยะหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าให้ถึงระดับที่เขาบอกไว้อ่ะมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่เป็น8 ดอลลาร์ โดยส่วนตัวมองอย่างนั้นเพราะว่าอัตราการเทขายมันไม่ได้แบบ ยากขนาดนั้นนะมันเทขายได้เร็วนะครับผมในการเทขายนะ ในส่วนเวลาของปัจจุบันนี้ที่เราจะได้เห็นนะครับก็คือใน premium tournament จริงๆแล้วมันควรจะต้อง pre-launch mini game แล้วนะ มันยังไม่ pre-launch mini game เลยว่ะ เล่นได้ปะเล่นไม่ได้นั่นแหละกูว่าแหละ ยังเล่นไม่ได้เล่นได้ในโทรศัพท์นะครับถ้าดูทรงแล้วนะ มีทัวร์นาเมนต์ด้วย ตรงนี้มันอะไรที่น่าสนใจนะตรงทัวร์นาเมนต์เนี่ยนะ สิ่งที่เขาเข้าไปมี NFTB พัทอันนี้ถ้าเข้าโมชิ NFTB นี่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจขึ้นนะครับผม แต่ใช้คำนี้นะว่าต่อให้มันน่าสนใจยังไงก็ตามนะครับผม โครงสร้างของมันเนี่ยถ้ามันไม่ดีพอนะมันก็ร่วงนะครับ ปัจจุบันนี้ white paper มีอะไรบ้างวะ เด็ก อันนี้คือง่วงนอนนะฮะไม่ค่อยดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะ พูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ white paper มีเหรียญเดียวด้วยว่ะ ใช้ skill ล้วนๆมี e-sport ด้วยอ้าวเอาเข้าไปเอาเข้าไปได้อยู่ได้อยู่ แต่ไม่มีเล่นฟรีเว้ย ถ้าไม่มีเล่นฟรีนี่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากเหมือนกัน How to play mechanic turn match อ่าฮะเข้าไปเพื่อจะไปไอ้นี่ไม่ได้ เดี๋ยวขอดู introduce ก่อนไม่ได้ดูไม่รู้อ่ะต้องดูว่าเป็นยังไง ไม่มีเสียงด้วยเพราะคุณลุนช่อง อันนี้คือฝั่งเรานี่คือฝั่งเขาเราต้องเก็บฝั่งเราให้เรียบร้อยก่อนเพื่อจะไปโจมตีฝั่งเขาเหรอ เดี๋ยวมึงง่อยอย่างนี้เลยเหรอ มึงต้องมีอะไรมากกว่านั้นเซ มึงไม่เป็นแล้วโอ้ อ๋อ มีให้เล่นด้วยเหรอวะแต่หมดไปแล้ว <laughs> เพิ่งจะเห็นว่ามีให้เล่นด้วย โดยส่วนตัวแล้วมองว่า ถ้ามันยังเป็นลักษณะแนวนี้เรามีโอกาสที่จะเล่นได้ยืดกว่าบางเกมนะครับถ้ามันไม่โดนแบบแฮ็กไม่โดนอะไรแปลกๆไม่โดนอะไรแบบแปลกประหลาดนะมันก็น่าจะได้ระยะหนึ่งแหละนะครับผมถามว่าคุ้มไหมสรุปว่า ไม่เห็นราคามันจริงๆอ่ะตอบไม่ได้ว่ะ เพราะว่ามันให้ล็อกINO ของมันไว้อ่ะ ผมก็เลยไม่เห็นราคาเด็กมันอ่ะผมก็เลยตอบไปได้ว่าตกลงเด็กเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ตรงนี้สิ แต่มันมีทัวร์นาเมนต์ด้วยอ่ะประเด็นคือตรงทัวร์นาเมนต์นี่แหละ e-sport นี่แหละเพราะน่าสนใจตรง e-sport นี่แหละ อันนี้คือมันน่าจะตกแต่งขึ้นมาเองนะฮะมันไม่น่าจะแบบไอ้นี่หรอก นี่ใช้อันอื่นใช้เกมอื่นใช้เกมอื่น ดูเขาหวังสูงเหมือนกันนะเนี่ย เรื่องที่หวังสูงก็เป็นเรื่องที่ดีผมสนับสนุนน่ะคนเรามันหวังสูงมันต้องเป็นเรื่องดีอยู่แล้วแหละใครมันไม่หวังสูงมั่งวะบ้าบอคอแตก ความเสี่ยงของตัวนี้นะครับผมแจกแจงให้ฟังนะอย่างแรกก็คือ ราคาของมันนะอาจจะ test bed ราคา TBD เราไม่รู้มันเท่าไหร่วะต้องรอมันเปิดออกมาถึงจะตอบได้ว่าราคาคุ้มค่าไหมแต่ถ้าเป็นราคาเหรียญตอนนี้ 0.05 นะครับผมราคาเหรียญอาจจะไม่ถึงจุดที่มันต้องการเป็น ROI นะครับผมที่เป็น ระดับ8 ดอลลาร์นะเป็นไปไม่ได้นะครับในช่วงเวลานี้นะ ก็พยายามย้ำเตือนตัวเองนะครับว่ามันคุ้มไหมที่จะเอาเงินมาลงทุนกับตัวนี้ถ้ามันคุ้มค่ามันเพียงพอสำหรับตัวคุณนะครับผมก็ลงทุนได้แล้วแต่คุณนะครับมันเป็นสิทธิ์ของคุณผมไม่สามารถที่จะไปบังคับขืนใจใครนะครับผมแล้วผมก็ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินแน่นอนนะครับแต่สำหรับผมส่วนตัวผมมองว่าNFT ตัวนี้มันยัง ไม่กลั่นออกมา มันยังไม่มี รายละเอียดที่ชัดเจนอ่ะแล้วก็ปริมาณการซื้อขายก็น้อยเกินไปอ่ะแต่ น้อยก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับคืออีกอย่างหนึ่งมันผ่าน CertiK ด้วย ช่วงเวลานี้เกม NFT บางครั้งผมไม่อยากจะให้คุณลงทุนมากจนเกินไปเพราะความเสี่ยงในเรื่องสภาพคล่องแล้วก็สงครามนะครับ มันอาจจะ เป็นผลกระทบต่อเนื่องนะอันนี้ไม่อยากให้กังวลหรืออะไรนะครับผมแต่อยากจะให้เตรียมตัวไว้นะ สรุปได้บอกไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ